ร่มไหม
ร่มก็ได้ครับพี่
ตรงนู้นเหรอ
ตรงนี้จะติดไม่อยู่เราอยู่ข้างบ้านไงพี่
ว่า
ตรงนี้แดด
แป๊บนึงนะกำลังสัมภาษณ์ อ๋อได้ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวรีบส่งให้เลย
ช่วยเสริมหน่อยเมย์
ไม่มีกล้องเลย
ข้อมูลที่เมย์เยอะ
เอ้าเมย์ยังไม่มา
ไม่เป็นไรเก้า ไม่เป็นไรเอาเลย หรือเขาจะเสริม
คดี ทางฝั่งตชด
ใช่ใช่ แต่ตชดเขาแจ้งข้อหาอย่างที่ไทยโทรตชดนี่เขาแจ้งข้อหาอย่าง
แจ้งแล้วค่ะฝ่าฝืนพรก
เขาแจ้งเรียบร้อยแล้วนะพรุ่งนี้ใช่ไหมขึ้นศาลพรุ่งนี้นะ
เขาจะส่งสารแขก รู้สึกพรุ่งนี้ป่ะ
ไม่ นะคะส่ง
เดี๋ยวรอสักครู่
ครับ
ข้อมูล
ได้ค่ะเอาให้ต้อมหมดก่อน
ขึ้นหน้าตรงนั้นมันแดด เข้าลม
แจ้งโทษทีตอนนี้ก็คือแจ้งข้อกล่าวหาอยู่เนาะ18 คน โทษก็คือพรกฉุกเฉินแล้วมีอย่างอื่นไหม อย่างเดียวเนาะ แล้วหลังวันนี้จะส่ง ศาลเลยไหมหรือว่าพรุ่งนี้ใช่ไหม
นี้แบบ
จะส่งวันนี้เหรอ ยังเถียงอยู่โอเค
ยังไม่สรุป
ยังไม่สรุป
แล้วศาลแขวงศาลธัญญาส่งไปยังไต่สวนเนี่ย
ศาลธัญญะไปแล้วใช่ไหมเพนกวินลุงเพนกวิน
นัดอีกคน
รัชนนท์
พนักงานสอบสวนยังไม่รู้ตชดโอเคแต่ว่าเพนลุงกับเพนกวินส่งแล้วค่ะ
มีนัด
รัชนนท์ด้วย
รัชนนท์ค่ะ3 คน ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ก็18 คนโดนฝ่าฝืนพรกค่ะข้อหาเดียว
งั้นผมเอางี้นะเดี๋ยวเริ่มเลย
ค่ะ
ผมสรุปเรื่องที่ 2-3 วันนี้ก่อน กรณีที่เยาวชนนักศึกษา ถูกจับ กรณีการชุมนุมของคณะราษฎร 2563 เนี่ยนะครับ คือชุดที่วันที่ 13 ตุลา ที่มีคุณจตุพัฒน์คุณไผ่กับเพื่อนฝูงที่ บุกเข้าไปรื้อถอนเวที ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบริเวณหน้าร้านแมคโดนัลล์เนี่ย มีผู้ถูกจับกุมทั้งหมด 21 คน เป็น ส่งฟ้องที่ศาลอาญาฝากขังที่ศาลอาญา1คนคือคุณไผ่กับจตุพัฒน์ แล้วอีก 19 คนเนี่ย เป็นผู้ชาย 16 คนเป็นผู้หญิงเยาวชนหญิง 3 คน อยู่ถูกส่งไปที่ศาลแขวงดุสิต เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็มีเยาวชนชาย1ท่าน อายุ 17 ถูกส่งไปศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง รวมทั้งหมดที่ถูกจับโดยรัฐ ในวันที่ 13 เนี่ยทั้งหมด 21 คน ถูกตั้งทั้งหมด 10 ข้อหา มีการกรณีการมั่วสุมชุมนุมกัน ฝ่าฝืนพรบฉุกเฉินพรบโรคติดต่อพรบจราจรกีดขวางทางสาธารณะพรบรักษาความสะอาด ทำให้เสียทรัพย์ ทำร้ายร่างกายขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน ก็อย่างที่รายงานไปแล้วว่าทั้ง 21 คนนี้ที่แยกไปที่ศาลอาญา เนื่องจากคุณไผ่เนี่ยถูกตั้งข้อหาตามมาตรา 215 ด้วยคือเป็นหัวหน้าผู้สั่งการ ให้มั่วสุมชุมนุมกัน ประกอบกับมี เจ้าพนักงานสอบสวนของสน.ชนะสงครามมายัดตัวและแจ้งข้อหาเพิ่มอีกตามมาตรา 116 กรณีที่มีการชุมนุมกันที่ สนามหลวงในวันที่ 19 กับ 20 กันยา ที่ธรรมศาสตร์ ใช่นะฮะที่ธรรมศาสตร์ ทั้งสองชุดเนี่ยศาลอาญาก็ปฏิเสธรับฝากขังไว้แต่ปฏิเสธไม่ให้ประกันตัว ศาลแขวงดุสิตก็ปฏิเสธไม่ให้ประกันตัว เมื่อวานนะวันที่ 13 ตอนเย็น ศาลแขวงดุสิตนี่เรารู้ตอนประมาณ 3 ทุ่มกว่า ว่าศาลสั่งในตอน 3 ทุ่มกว่า เหตุผลคล้ายๆกัน คือเป็นกรณีที่เป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องการมั่วสุมชุมนุมการขัดขวางและจะไปยุยงให้เกิดความวุ่นวาย คาดว่าถ้าให้ปล่อยตัวไปก็จะไปกระทำซ้ำทำให้เกิดความเสียหายต่อสังคม รายละเอียดก็คงดูได้จาก เว็บของศูนย์ทนายสิทธิ์นะฮะ อันนี้คือกรณีที่วันที่ 13 อันนี้ กรณีที่มีการสลายการชุมนุมเมื่อเช้านี้ สรุปก็คือว่ามีเยาวชนมีนักเรียนนักศึกษาถูกจับไป ทั้งหมด 24 คน รวมทั้งแกนนำด้วย ก็มีแกนนำก็เท่าที่เอ่ยชื่อได้ก็มีคุณอานนท์นำพา มีวนัสยารุ้ง มีพลิตเพนกวินและมีคุณรัชนนท์ และมีคุณประสิทธิ์ ซึ่งเป็นนักศึกษาเชียงใหม่ ส่วนอีก 21 คนเนี้ย วันนี้ ไปแล้วนะ
24 เหลือ 10เหลือ 19
24 เหลือ 18คนเหลือ19คน ปล่อยตัวไปคนหนึ่ง คือปรากฏว่าไปจับมาเป็นสอบสวนแล้วได้ความว่าเป็นช่างภาพที่เขาทำข่าวอยู่ตำรวจปล่อยมาแล้ว ส่วนอีก18คนเนี่ย ถูกยังปัจจุบันยังถูกขังอยู่ที่ กองบังคับการตชดนะครับ ภาคหนึ่งที่อยู่ที่คลอง5ธัญบุรี ขณะนี้ ได้ทราบว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่งแจ้งข้อกล่าวหาว่า เป็นการกระทำผิดฐานฝ่าฝืนพรบฉุกเฉิน ส่วนตัวคุณอานนท์นำพากับคุณประสิทธิ์เนี่ย ถูกหมายจับเขาจับโดยใช้หมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่กรณีที่มีการอภิปรายที่ ประตูท่าแพ ตอนนี้ทั้งสองท่านก็ถูก ส่งขึ้นเครื่องบิน ไปดำเนินคดีต่อที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียดนี่เดี๋ยวเราประสานงานกับ ทนายความของศูนย์ทนายความสิทธิ์ที่อยู่ที่เชียงใหม่ว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรเพราะว่า ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เขาไปทางเครื่องบินเขาไม่ได้ให้ทนายความไปด้วย มีตำรวจคอมมานโดคุมไป ส่วนน้องลุงกับเพนกวินปนัสยากับพลิตเนี่ย กับน้องนัชนนท์เนี่ย ตำรวจ จับตามหมายจับของศาลธัญบุรี กรณีที่มีการชุมนุมที่ บริเวณมหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเมื่อวันที่10 สิงหาเพิ่งมาจับ แล้วก็ขณะนี้ไปดำเนินการไต่สวนก็ขออำนาจศาลขัง อยู่ศาลจังหวัด ธัญบุรีตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งอยู่ว่าจะรับให้ประกันหรือไม่ เท่าที่ติดต่อกันคือเราจะยื่นประกันนะแต่ยังไม่รู้ศาลจะสั่งเมื่อไหร่ยังไงนะครับ
ที่ไปเชียงใหม่นี่คือมีอานนท์คนเดียวเหรอคะหรือว่า
อานนท์กับประสิทธิ์
อาประสิทธิ์ด้วย
ประสิทธิ์พุทธโรจน์ค่ะ
คุณประสิทธิ์
ที่เป็นนักศึกษามช.
ก็คือโดนหมายจับทั้งคู่ก็คือ
ครับกรณีเดียวกันที่ท่าแพ
ไปเชียงใหม่
แล้วจากการที่เข้าไปเยี่ยม เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ทุกคนก็มีกำลังใจดีนะ รวมทั้ง เยาวชนที่อยู่ที่ทัณฑสถานหญิง3คนเนี่ย
คือพอดีทนายไปเยี่ยม น้องนักศึกษาผู้หญิงกับ มีพี่ผู้หญิงเนี่ยอีกหนึ่งคน3คนที่เรือนจำหญิงอะนะคะ คือ2คนเนี่ยก็คือทุกคนกำลังใจดีอะค่ะแต่อีก2คนเขากังวลเรื่องที่เขาจะสอบ เพราะของมันมีนักศึกษาปี1ของนิติศาสตร์รามคำแหงเนี่ยเขาจะสอบเดือนหน้า เขาก็เลยกังวลว่าเขาจะไม่ได้ออกไปสอบ อย่างเงี้ยค่ะส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยอยู่ปี4คณะมนุษยศาสตร์มหาลัยขอนแก่น อันเนี้ยเขาเรียกว่ามีงานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องส่งอาจารย์คือส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยกังวลเรื่องการเรียน กับการศึกษา แต่ทุกอย่างเนี่ยก็คือกำลังใจดีอะ
เขาก็กำลังใจดีแล้วก็ มีปัญหาอย่างเดียวคือเนื่องจากเป็น เยาวชนเป็นนักเรียนนักศึกษาก็มันมีปัญหาเรื่องการเรียนเท่านั้นเอง แต่เขาก็ยัง สงสัยอยู่ว่าทำไมศาลไม่ให้ประกันตัวว่าเป็นคดีที่โทษเบานะครับ แล้วก็ไม่ปรากฏพฤติการว่าเป็นการจะไปก่อความวุ่นวายอะไรต่างๆก็ ปรึกษากัน ว่า จะทำยังไงกันต่อไป คุณจตุพัฒน์ไผ่ก็ฝากบอกมาว่าไม่ต้องกังวลตัวเขา ฝากบอกครอบครัวเขาบอกว่าฝากบอกครอบครัวแล้ว คนรักด้วยว่าเขายังสู้นะ และขอให้ทุกคนที่ อยู่ข้างนอกเนี่ยถึงแม้ไม่มีแกนนำก็ขอให้สู้กันต่อไปเพราะว่า มันจะต้องจบในรุ่นเขาเขาบอกงั้นนะฮะเขาฝาก ตอนนี้เราคุยกัน กับ
น้องคารา
ผู้ต้องหาที่ถูกจับทั้งหมด เมื่อวันที่13เพราะว่าวันที่ที่จับเมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ ฟ้องศาลนะก็ยังไม่รู้กันว่าจะไปยื่นยังไงแต่สำหรับคดีที่จับเมื่อวันที่13ตุลาที่ศาลรับฝากขังไปเนี่ย เราจะยื่น ประกันอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้ เพราะมันมีความจำเป็น บางคนก็มีอาชีพการงานที่ต้องไปเป็นนักดนตรี บางคนจะต้องไปเรียนหนังสือบางคนก็มีงานทำ
ไปเยี่ยมมาแล้วใช่ไหม
ส่วนใหญ่ก็ต้องไปเรียนหนังสือ ซึ่ง แล้วก็ถือว่าเป็นการแสดงสิทธิเสรีภาพตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าและโทษก็ไม่ได้รุนแรงอะไร
ไปวน
ถ้าดูตามหลักมาตรฐาน
ไปวนอยู่ ก็เลยตั้งแท็กซี่ให้นำหน้าเพราะไม่เคยมา
การให้ประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวไปตามความเห็นของประธานศาลฎีกาคนเก่าก็คือยึดถือหลักว่าการให้ประกันตัวนั้นเป็นข้อ มาตรฐานที่ต้องให้ทุกคน เว้นแต่มีเหตุ ซึ่งโทษของเด็ก โดยเฉพาะคนที่อยู่ศาลแขวงเนี่ยมันโทษน้อยมาก และปัจจุบันรัฐบาลก็ประกาศภาวะฉุกเฉินสลายการชุมนุมสั่งห้ามการชุมนุมทุกอย่างไปหมดแล้ว ควรจะให้โอกาส
จะ
ให้เขาออกมาต่อสู้คดีเพราะงั้นพรุ่งนี้เราจะยื่นประกันใหม่
อยู่นานปะนะผม
โดยเราได้รับความอนุเคราะห์จาก ก็มีท่านอาจารย์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นอาจารย์ของเด็กๆเนี่ย แล้วก็มีสส หลายหลายท่านอย่าไปเอ่ยชื่อพรรคนะฮะหลายพรรคนะครับ เสนอขึ้นมาว่าอยากจะมาช่วยเราก็นัดหมายกันว่าพรุ่งนี้เนี่ย ที่ศาลแขวงดุสิตเนี่ยทางเราจะไปยื่นประกันตัวรวมทั้งที่ศาลอาญาของคุณไผ่ด้วย นะครับจะพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่า ในหลักกฎหมายเรื่อง
ท่านทนายไม่ได้เป็นประธาน
หลักสิทธิเสรีภาพของเราในการสู้คดีเนี่ยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยจะได้รับการยืนยันอีกครั้งหรือเปล่าพรุ่งนี้ก็จะมีการไปยื่นประกันอีกครั้งหนึ่งก็รอฟังผลเพราะว่า คือทุกคนเนี่ยไม่สบายใจกับคำสั่งของศาลแขวงดุสิตกับคำสั่งของศาลอาญา ที่ระบุเสมือนหนึ่งว่าพวกเขาเป็นผู้กระทำความผิดเสียแล้ว ถ้าไปดูนะฮะคำสั่งก็จะระบุว่า ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด ในลักษณะที่จะก่อให้เกิดความวุ่นวาย แล้วถ้าปล่อยตัวชั่วคราวไปก็เกรงว่าจะไปทำ คือนี่ก็คือข้อสันนิษฐานไว้ก่อนว่า ผู้ต้องหาในคดีอาญาเนี่ยได้กระทำความผิดแล้วเป็นคนผิดแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเขาก็กังวลและคิดว่า เขาคงจะต้องยืนหยัดในหลักการนี้เพื่อ ไม่ใช่เพื่อตัวเขาหรอกเพื่อผู้ต้องหาในคดีอาญาซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์คนอื่นๆด้วย ว่าการใช้อำนาจทางดุลพินิจทางตุลาการเนี่ย ในการที่จะ ปล่อยชั่วคราวหรือในการตัดสินคดีเนี่ยมันต้องมีมาตรฐาน คือ ดุลพินิจที่ไม่ชอบด้วยหลักยุติธรรมก็ถือว่าเป็นที่ขัดต่อกฎหมายต่อหลักยุติธรรม ก็เลยตกลงใจกันว่า เราจะไม่ยื่นอุทธรณ์คำสั่งแล้วเราจะยื่น ปล่อยตัวชั่วคราวใหม่อีกครั้งตามสิทธิ์ ดูว่าเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยศาลจะให้หรือเปล่านะครับเพราะเรื่องนี้มัน มีองค์กรสิทธิมนุษยชน ต่างประเทศรวมทั้ง หน่วยงานขององค์การสหประชาชาติหรือ EU เนี่ยสอบถามมาที่ศูนย์ทนายสิทธิ์เป็นจำนวนมากว่ามีเหตุผลอะไรที่ รัฐไปใช้กำลังสลายการชุมนุม และมีเหตุผลอะไรที่ ศาลไทยไม่ให้ประกันตัวและไม่ปล่อยตัวชั่วคราว เราก็ตอบไปตามที่คำสั่งศาลนะฮะเพียงแต่เขาจะตีความยังไงก็เป็นเรื่องที่ ต้องไปว่ากันตามหลักของเขา แต่ความจริงแล้วหลักยุติธรรมมันเหมือนกันทั่วโลกแหละ คือถ้าถามผมว่าเห็นด้วยกับคำสั่งศาลที่ไม่ให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ก็ต้องตอบว่าพวกเราทุกคนก็ ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า ในคดีฆ่าคนตายหรือคดีที่ โกงเงินหลวงเป็นพันๆล้านเนี่ยศาลก็ยังปล่อยตัวชั่วคราวไปได้ แต่คดีนี้พวกเด็กพวกเยาวชนเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นการแสดงความคิดเห็น ซึ่งมันอาจจะไม่ถูกใจรัฐบาลเท่านั้นเอง แล้วมันเรื่องอะไรที่ จะต้องไปตราหน้าว่าเขาได้กระทำความผิดถึงขนาดไม่ให้เขาประกันตัวเพราะถ้าคนพวกนี้ คุณไม่ปล่อยตัวชั่วคราวไปเขาจะไปหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ การกระทำเขาได้ไง นะเพราะอย่างน้อยที่สุดก็ติดคุกอยู่แล้ว30 วันถ้าไม่ให้ประกันตัว แล้วก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ย
กี่โมง
บรรดาคณาจารย์กับสสเนี่ยก็จะไปร่วมกับทางทนายความไปยื่นประกันตัวเด็กพวกนี้อีกที ประกอบกับพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าเข้าใจเอาตามความคาดคะเนของเราซึ่งคาดคะเนยากในการทำงานตำรวจ ชุดที่ถูกจับและอยู่ตชดเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ที่ตชดเลย เพราะฉะนั้นเขาควรที่จะนำไปฝากขังพรุ่งนี้เพราะถ้าไปฝากขังวันนี้มันก็จะเป็นความยุ่งยาก ของเยาวชนที่ถูกจับไปว่าจะไปหาหลักประกันยังไงคุณพาตัวเข้ามาฟ้องศาลตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มแบบนี้นะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ เราก็สงสัยในพฤติกรรมแบบนี้ว่ามันไม่น่าจะถูกต้องก็เข้าใจว่าพรุ่งนี้คงมาฝากขัง มาฝากขังก็จะได้ถือโอกาสยื่นประกันตัวทุกคนไป แต่ครั้นี้ก็ขึ้นอยู่กับศาลแหละว่า ศาลจะมองแบบเดิมไหมหรือจะกลัวว่าเขาจะไปก่อความวุ่นวายอีกถ้ากลัวเขาก็คงไม่ให้ประกัน
อืมพรุ่ง
อันนี้ก็คือ50กว่าคนเนี่ยที่เรารับงานตรงนี้อยู่
นี้กี่โมงคะ
เราคิดว่าเราจะไปยื่นปล่อยขอปล่อยตัวชั่วคราวประมาณ10 โมงนะเพราะว่าคาดว่าทางนู้นเนี่ยเขาคงจะพาตัวมาก็คงประมาณนั้นน่ะในเวลาใกล้เคียง
อืม
ศาลแขวงดุสิต
ยื่นใหม่ครั้งนี้มันต่างจากการยื่นอุทธรณ์คำสั่งยังไงคะ
คือตามกฎหมาย ถ้า เรายื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลอุทธรณ์ก็จะเป็นคนตัดสินและเมื่อศาลอุทธรณ์ตัดสิน เราก็ยังยื่นใหม่ได้อีกแล้วก็อุทธรณ์ได้อีกถ้าไม่เห็นด้วยเพราะมันเป็นที่สุดแต่ที่ต่างกันก็คือว่าเราคิดว่า เราจะใช้ศาลชั้นต้นนี่แหละพิสูจน์วิจารณญาณของศาลชั้นต้นเพราะว่าท่านเป็นคนตัดสินคดี เพราะโดยสิทธิ์ของผู้ต้องหาจะยื่นประกันตัวเมื่อไหร่ก็ได้จำเลยในคดีอาญา
อืม
ยื่นทุกครั้งที่ปฏิเสธก็ยื่นใหม่แต่มันมีเหตุเปลี่ยนไปไหม เรายืนยันว่าเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่า มันมีข้อเท็จจริงต้องอธิบายศาลว่าคนพวกนี้ เขาก็ไม่ได้เป็น เวลาตำรวจจับไปอ่ะ ก็ยังไปแยกเลยคนไหนเป็นแกนนำคนไหนไม่เป็นแกนนำ ตำรวจจับไปตำรวจก็ยังบรรยายว่า พวกนี้โทษน้อยนะเขาเป็นคนไปร่วมชุมนุมผิดพรบฉุกเฉินเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น เราก็อยากจะให้ศาลใช้ดุลพินิจอีกครั้งหนึ่งประกอบกับปัจจุบันเนี่ย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว ทุกอย่างก็จบแล้ว ประเทศก็ถูกควบคุมโดยอำนาจของ ศูนย์ดำเนินการบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรแล้ว จับใครก็ได้ นะขังไว้ได้7 วัน เพราะฉะนั้น สั่งห้ามชุมนุมก็สั่งแล้วเพราะฉะนั้นเชื่อว่า ศาลน่าจะได้เอาอันเนี้ยมาเปลี่ยนแปลง เพราะว่าดุลพินิจที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเหตุผลที่เปลี่ยนไป
อืม
และประกอบกับอย่างที่ ท่านทนายว่า น้องเขาเพิ่งมาแจ้งเราวันนี้ว่าเขาจะต้องไปสอบบางคนต้องไปทำรายงานนั้นเราก็จะเอาอันนี้ไปเสนอศาล
แกน โอเค
ในส่วนของคดีนี่เราจะต่อสู้ยังไงให้ศาลเห็นว่าเราจะได้ประกัน
อืม
อ๋ออันนี้ผมสอบข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยมันเป็นการชุมนุมโดยใช้ เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วเพราะประเด็นที่ต้องการก็คือเป็นประเด็นที่เป็นไปตาม เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญคือเราเรียกร้องให้รัฐบาลลาออกเนี่ยมันก็เป็นความเห็นเป็นสิทธิ์ของผู้ถูกปกครองทุกคนน่ะ แม้แต่ นายทหารพวกนี้ในอดีตก็เคยแสดงความคิดเห็นให้รัฐบาลลาออก รัฐบาลไม่ลาออกก็ก่อการรัฐประหารได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิทธิเสรีภาพที่แสดงความคิดเห็นได้อยู่แล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกคนก็ทำอยู่นะ การปฏิรูปต่างๆที่เขาเสนอก็เป็นเรื่องที่เขาปฏิรูปไปตามกฎหมายแต่หากเห็นว่าการข้อเสนอของเขาเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายก็สามารถดำเนินคดีได้ตามมาตราอื่นๆนะไม่ใช่การสลายการชุมนุม เช่นถ้าเขาไปหมิ่นประมาทใครก็อาจจะถูกฟ้องหมิ่นประมาท ถ้าเขาโพสต์ข้อความที่ผิดก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ ถ้าหากความคิดเห็นของเขาเป็นความ หมิ่นต่อบุคคลหรือสถาบันใดก็มีความผิดตามกฎหมายเฉพาะอย่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลใดที่จะมาสลายการชุมนุม นี่ก็คือข้อที่ ทุกคนยืนยันอย่างนี้นะผู้ต้องหาทั้ง50คนก็ยืนยันว่าสู้อยู่แล้ว เพียงแต่จะมีโอกาสได้สู้เต็มที่หรือเปล่าเท่านั้นเอง
ทั้ง 21 คนมีใครมีปัญหาสุขภาพอะไรไหมคะ
มีอยู่ 2-3 คนที่เขาต้องกินยา
ก็ มีน้องผู้หญิงอะค่ะ ของมหาลัยขอนแก่นเนี่ยก็คือตอนนี้อยู่ในสถานพยาบาลคือเพราะ ช่วงที่เขาทางเจ้าหน้าที่ชุลมุนกันเนี่ยแล้วก็ลากตัวเขาอุ้มขึ้นรถถังเนี่ยเขาก็บาดเจ็บ นะคะบาดเจ็บที่เท้ามีบาดแผลอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็มีโรคประจำตัวก็เลยคนเนี้ยก็เลยถูกแยกไปอยู่สถานพยาบาล ส่วนของผู้ชายก็มี
มีบางคนก็มีกินยาก็เมื่อกี้เพิ่งได้ยาก็ฝากยาไปให้เขา
ของผู้ชาย
มีผู้สูงอายุเยอะไหมคะหมายถึง
อินเสิร์ตได้เลย
ในจำนวนชุดที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มี2 คนเนาะ
มี
มี2 คนเป็นชายหรือหญิง
ใช่
มีชายค่ะมีชายสักสองคนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ
โอเค 3 คน นอกนั้นก็จะเป็นคนระดับอายุ30ลงมานะ
นักศึกษาจะเยอะที่สุด
เอ๊ะ ถ้ายื่น ประกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะอย่างของอานนท์กับประสิทธิ์ที่ไปศาลเชียงใหม่อันนี้จะยื่นได้ด้วยไหมคะ
ก็เขาถูกกล่าวหาในอีกคดีหนึ่งซึ่งเขายังไม่เคยยื่นอยู่แล้วคดีนั้นคือคดีที่อภิปรายที่ท่าแพ ไอประตูท่าแพเนี่ย ก็เราก็ให้ เขาประสานงานกับทนายความศูนย์ทนายสิทธิภาคเหนือนะก็ยื่นอยู่แล้วนะ
อ๋อแต่สองคนนั้นก็คือจะมายื่นที่นู่น
ก็ไปยื่นที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ก็คือทนายเชียงใหม่จะเป็นคนรับผิดชอบค่ะ
ครับ
ก็คือคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะรวบทุกคน
ทั้งหมดเลยเพราะจะมีไต่สวนคดีฝากขังของคนอีก
ของชุดวันนี้ชุดเช้า
ชุดที่ตชด
ค่ะ
นี้
ครับครับ ส่วนรายชื่อของคนที่โดนเนี่ยนะฮะเรา โพสต์ลงใน
เรา
ด้วย
ไม่ได้โพสต์เป็นรายชื่อแต่ว่า
เราไม่ได้โพสต์
ระบุรายละเอียดเพราะว่าบางคนเป็นเยาวชนก็ไม่อยากต้องการเปิดเผยชื่อก็จำนวนอยู่ในนั้น
แต่ว่ามันมีรายชื่อที่เผยจากแหล่ง ใช่ไหม
เราพยายามจะไม่รับความ